ครับ สวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บ
สวัสดีค่ะ
ค่ะชื่ออะไรคะ
โอ้โห ชื่ออะไรครับ
ชื่อเมล่าค่ะ
น้องเมล่า
น้องเมล่าโหเสียงสดชื่นมากเลยอ่ะ
น้องเมล่าดูเสียงแบบมีความสุขออกมาจากข้างในมาก
<laughs>
แบบเหมือนน้องกำลังจะมีเรื่องราวดีๆมาเล่าให้เราฟังใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
นี่อ่าถามเลยดีกว่าแล้วเนาะเป็นไงบ้างครับวันนั้นเล่าให้เราฟังหน่อยว่าบรรยากาศตั้งแต่ต้นจนจบนะครับว่าก้าวแรกที่
อ่า
Donghae เดินเข้ามาบนเวทีคือซ้ายหรือขวาครับ
ค่ะ <laughs>
อ่ะล้อเล่นล้อเล่นอ่ะแล้ว
เดี๋ยวถ้าน้องตอบได้จะช็อกนะ
ช็อกสิพี่คะรองเท้าติดหมักฝรั่งด้วยเลยโอ้โหไม่อ่ะเล่าดีกว่าเป็นยังไงบ้างครับได้ไปดูตั้งแต่ต้นไปรอกี่โมงอะไรไงบ้างครับ
อ่า ค่ะ
ก็ไปตั้งแต่เที่ยงค่ะ ไปซื้อบัตรหน้างานเลยค่ะไปลุ้น
อ
อืม
เหมือนกันว่าจะได้บัตรหรือเปล่า
ืม
เพราะตอนแรกกลัวบัตรหมดอะ
ค่ะ
โอ้โหอย่างนี้ไปแบบ
ค่ะ
อืม
เสี่ยงนะลุ้นๆเลยแล้วเป็นไงครับไปแล้วเราได้บัตรแบบเนิ่นๆเลยป่ะครับหรือว่าตอนแบบเกือบจะหมดแล้ว
ใช่ ก็ได้บัตรจนแบบเกือบจะหมดแล้วอะค่ะ
โหลุ้นมากเลย
อืมลุ้นอะ
ก็
โอ้
อ่ะ
ได้ที่แบบหลังๆเลยอะไร
เต็มที่ อ
อ๋
อย่างเงี้ยค่ะ
ืมแล้วเป็นไงบ้างครับพอเราได้เข้าไปปุ๊บเป็นยังไงบ้าง
อ บรรยากาศเป็นยังไงบ้างคะ
บรรยากาศแบบ คือตอนนั้นดองเดินเข้ามาจากตรงกลางของโรงภาพยนตร์นะคะ
โอ้โหน้องเบล
แล้วก็เดินขึ้นไปบนเวทีแบบ
ต้อง
อ๋อ
ใกล้ มาก
งั้นแบบนี้แสดงว่าผ่านแฟนคลับก่อนจะขึ้นไปอย่างนี้ใช่ไหมคะ
คือ ใช่
ๆ ใช่ค่ะ
โห
อืม สุดๆอะอย่างเงี้ย
คือประมาณว่าเอื้อมเอื้อมถึงเลยอะ
อย่างเงี้ย
เอื้อมถึงแล้วเราเอื้อมป้าแอบไหมแอบเอื้อมไหม
เอื้อมถึงอย่างเงี้ย
เอื้อมไปแล้วค่ะแต่โดนกาดผลักค่ะ
โอ้โหการรุนแรงมากเลยอ่ะ
<laughs> กาโดด
เสียใจอ่ะ
โอ้พอกาดต้องโพทง protect นิดนึงไงน้องเบลอืม
นิดนึงนิดนึงถ้าเดี๋ยวถึงกันจะศิลปินจะไม่รอด
ถึง ถึงอ่าครับครับ
<laughs> นะคะ
อืมแล้วเป็นไงบ้างครับไหนลองเล่ากันต่อสิว่าประทับใจอะไรไงกันบ้างครับในวันนั้น
ก็ประทับใจที่แบบเหมือนพวกแบบแฟนคลับกับน้องเนี่ยเขาเหมือนแบบเขาเข้ากันได้ดีมากเลยคือแบบน้องแบบเป็นกันเองมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึ อืมคือเน้นความเป็น
ค่ะ แล้วมี
แล้วแบบ
กันเอง
ในงานเขาก็จับฉลากกันแล้วก็มีผู้โชคดีซึ่งหนูก็ไม่
อืม
เออ
ได้
ผู้โชคดีไปทำอะไรคะ
เล่าต้องอยากให้เล่าอ่ะที่เขาไปอยู่บนเวทีไปทำอะไรกัน
อ๋อเขาทำยังไงถึงได้ไปอยู่
ใช่ใช่
ค่ะก็อย่างไอ้เกมแรกที่โทรไปค่ะคือเขาให้ดูว่าแบบให้ให้ทายว่ามีตาตาน้องเนี่ยมีกี่มีกี่คู่ค่ะ
หมายถึงว่า
ตาหมายความว่ายังไงอะคะ
ดูภาพเหรอครับ
ดูภาพเมื่อกี้ค่ะว่าแบบ
อืม
ไอ้ว่าของน้องเนี่ยสายตาของน้องเนี่ยมีกี่คู่จากยี่สิบสี่คู่ในรูปอะค่ะ
เข้าใจละ ก็ อ่าใช่
อ
ก็คือว่าคละคละตามมาแล้วอยากรู้ครับมีคนตอบถูกแบบเป๊ะๆไหม
ื ม
ไม่มีค่ะ
อ๋อ
อ๋อ
แต่มีใกล้เคียงอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ
แต่มีใกล้เคียงค่ะคือแบบใครตอบได้มากที่สุดหรือถูกที่สุดอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็จะได้จ้องตากับน้องค่ะ
โอ
โอ้้
แบบในรายการเลยอะที่มันจะเป็นอย่างเงี้ยเราเปิดแล้วให้ทำตาหวานใส่กัน
ใช่ไม่พี่บอกว่าถ้าถ้าเกิดสมมติไปเล่นนะแล้วได้จ้องตานะต่อไปอ่ะมาร้อยคู่พี่ก็ detect ได้หมดนะว่าใคร <laughs> พี่จำฝังเลยอ่ะเอาอย่างนี้เนาะ
<laughs> ขอจ้องทีเดียว
เหมือนเมื่อกี้เราบอกว่านี่คือเกมแรกใช่ไหมครับ
ค่ะ แสดงว่ามี
แสดงว่ามีอีกเกม
ค่ะ
อีก
ใช่ปะ
มีประมาณสองสามเกมอะค่ะ
เอางี้เกมไหนที่เราว่าโอ้โหประทับใจสุดๆแบบว่าใกล้ดองสุดๆแบบมีแฟนๆได้แบบมันน่าจะมีแบบว่า
อืม ได้ใกล้ชิดสุด
ซ่อนนู่นซ่อนนี่ไว้ตามตัวอะไรอย่างนี้แล้วให้แบบแฟนๆ
ๆพี่บอสอันนั้น erotic นะ
เอา ไม่ไม่มันไม่จำเป็นจะต้องแบบมาซ่อนอะไรขนาดนั้นก็ใส่ในกระเป๋าอย่างนี้ก็ได้น้องพอมีไหมครับ
งั้นแบบนี้น้องเมล่าประทับใจช่วงเวลาไหนที่สุดเกมไหนมากที่สุดคะ
อืม
ประทับใจตอนที่เขาเซอร์ไพรส์วันเกิดค่ะ
อ
อ๋อืเซอร์ไพรส์วันเกิด
ม
ใช่ ซึ่งก็ไม่มีหนูในนั้นนะ
แล้วก็คือ
แต่หนูก็เซอร์ไพรส์
คือหนูก็เซอร์ไพรส์เหมือนกัน
<laughs> หนูก็เซอร์ไพรส์ใช่หนูอินด้วยแต่เราเข้าใจไงคือแบบว่าสมมติมีคนมาทำอะไรให้ศิลปินที่เราชื่นชอบอย่าง
ใช่
ค่ะ
เงี้ยเราก็เหมือนเรามีส่วนร่วมอ่ะเออใช่ไหม
แล้ว ค่ะ
ค่ะ
นะโอเคเลยนะน่ารักมากๆเลยเอางี้ในการถามหน่อยกันว่าพรุ่งนี้ก็มีงานแฟนมีตของซีวอนด้วย
อืม ค่ะ พรุ่งนี้มีงาน fan meet ของซีวอนเหมือนกันเออได้ไปไหมคะเนี่ย
ไปค่ะ
อืม
ต้องไปพลาดไม่ได้
อ่าปะ
อย่าลืมถ่าย่รูปมาเยอะๆนะคะ
นี
เอามาโพสต์ไว้บน
<laughs>
Facebook ให้พี่ดูด้วยนะ
พี่ให้เขาคุยกันแล้วครับ
ได้ค่ะ
<laughs> ให้เขาคุยกันเอาจะจะเพิ่มไหมครับซีจะฝากอะไรน้องไหมครับ
ฝาก ฝากส่งจูบทีนึงไม่ใช่
<laughs> อ่าอย่างนี้กับหัวข้อ
นะคะ
เอส เอส ของเราครับน้องเมล่านะครับว่าปื้มถ้าสมมติให้นึกถึง
ค่ะ
Donghae เนี่ยเราจะนึกถึงอะไร
อืม
เรานึกถึงอะไรครับถ้าเห็นเขา
นึกถึงเตี้ยค่ะ ความเตี้ยของมันค่ะ
เฮ้ยเดี๋ยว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 เอาใหม่ขอขออีกทีความเตี้ยของพี่เขาใช่ไหมครับ
อุ้ย เดี๋ยวนะ
ความความเตี้ยของดองค่ะ พูดผิดค่ะ
อืม
ความเตี้ยของดอง
อ่า
น่ารักมากอ่ะคือยังไงครับเขาสูงเท่าไหร่อ่ะ
เขาสูงเท่าไหร่อะคะ
เขาสูงเท่าไหร่
น่าจะ
น่าพี่ว่าต้องร้อยเจ็ด
เออ ไม่แน่ใจ
ร้อยเจ็ด
สิบป่ะ
ค่ะแต่รู้ว่าเขาเตี้ยค่ะ
สิบกว่ากว่า
ไม่คือถ้าเกิดน้องบอกพี่คะเขาสูงร้อยแปดสิบเอ็ดเนี่ยพี่นี่คือกุดเลยนะ <laughs> พี่
อันนี้คืออะไร
พี่คือกุดอ่ะพี่เรียกว่าเฮ้ยจริงๆแสดงว่าคนสมาชิกในวงต้องสูงกันหลายคนอยู่เนอะ
ค่ะ
อืมโอเคเดี๋ยวถามเมล่าเพิ่มดีกว่าว่านอกจาก
อ๋อ
superjunior แล้วเนี่ยชอบศิลปินวงไหนไหมครับ
ชอบวงไหนอีกคะ
ชายนี่ค่ะ
ใช่นี่
ชายนี่
ชอบเขาตรงไหนครับเออลองถามหน่อย
แบบนี้
ชอบเขาตรงไหน ชอบความ ใสๆอะค่ะ แบบ
ใส
ความน่ารักใ
มัน
ๆน่ารัก
ร่าเริงความน่ารักอย่างเงี้ยค่ะ
สๆเป็นธรรมชาติอย่างนี้ใช่ไหมคะ
อืม
ค่ะ
อ่าแบบนี้มีเรื่องอัปเดตชายนี่หรือเปล่า
เห็นเอ่อชายนี่จะออกอัลบั้มใหม่ค่ะ
อืม
ว้าวเมื่อไหร่ครับพอทราบข้อมูลไหมครับ
เอ่อเมื่อเอ่อไม่ใช่เมื่อวานพรุ่งนี้ค่ะวันที่หนึ่งใช่ไหมพรุ่งนี้วันที่หนึ่ง
ใช่ครับพรุ่งนี้วันที่หนึ่งครับอ่าก็คือพรุ่งนี้เลยใช่ไหมคือจะปล่อยออกมาเป็น
พรุ่งนี้วันที่หนึ่งค่ะ อ๋อ
เอ็ม วี หรือว่า teaser หรือว่าแค่เพลงก่อนเฉยๆครับ
เอ่อ ที่ตามมาเห็นบอกว่าน่าจะออกเป็น teaser เป็นอะไรอย่างนี้ก่อนนะคะ
น่าได้พรุ่งนี้เดี๋ยวรอดู
อืมเดี๋ยวรอดูกันสำหรับแฟนๆชายนี่นะคะรอดูวันพรุ่งนี้นะเดี๋ยวปล่อยออกมา
ครับผม อืม ได้เลยโอเคงั้นเดี๋ยวให้น้องเมล่าได้เลือกมิวสิกวิดีโอดีกว่าครับให้เปิดในช่วงนี้เลยครับเอาของใครครับ
เอาเพลง SHINee ละกันค่ะ
ค่ะ
ครับเพลงอะไรครับ
ฮัลโหลฮัลโหล
อ่าฮัลโหลโอเคได้เลยครับ
ฮัลโหลฮัลโหล ได้เลยพรุ่งนี้ขอให้มีความสุขนะคะกับ fan meet ของซีวอนนะคะแล้ว
ค่
โอ้
ก็ถ้ามีงานมีเรื่องราวอะไรอัปเดตโทรมาบอกพี่อีกนะ
ะ
เนี่ยพี่จะบอกว่า
โอเค
<laughs> ถ้าวีเจเบลได้ไปวีเจเบลเขาโทรเข้ามาเลยนะ
<laughs> คือเธอโทรมาจัดรายการด้วย
เขาอยากเล่า
<laughs> นะคะ
<laughs> โอเคขอบคุณน้องเมล่ามากเลยครับขอบคุณคร
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ับ นี่โอเคนะครับเดี๋ยวช่วงหน้ายังมีรับสายแบบนี้เหมือนเดิมนะครับ
อืม ค่ะ
โทรเข้ามาได้เลย
ช่วงหน้าค่ะพี่โบ๊ทเราจะเปิดพื้นที่ให้กับแฟนๆ ของ superjunior หรือว่า Donghae นะคะ โทรมาบอกเราเลยว่าถ้าคิดถึง
อืม
Donghae เนี่ยคิดถึงอะไรนึกถึงอะไรนะคะ บอกเรามาส่ง เอส เอ็ม เอส มาด้วย
ครับผม
มีของรางวัลรออยู่นะคะสำหรับโปสเตอร์ superjunior เอ็ม ค่ะ
สองรางวัลเลยนะครับผม โอเคนะเดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาพูดคุยกันต่อนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวตอนนี้เราไปชมมิวสิกวิดีโอที่น้องเมล่าขอมานะครับ
ค่ะ
Hello Shiny ครับแล้วก็อีกหนึ่งเพลงนะครับ
ฮัลโหลฮัลโหล
นี่เลยเขาบอกว่าดองกับซีวอนเนี่ยเล่นด้วยนะครับ
ค่ะ
เป็น เอ็ม วี นะครับของ
อืม
Ariel นั่นเองนะครับ กับ Firefly ครับ
ค่ะ